สงครามในยุคปัจจุบันต้องไปสู้กันไปทำลายล้างกันนอกโลกนั่น ถ้าระบบ Iron Dome ของยิวต้านจรวดของอิหร่านไม่ไหวเพราะอิหร่านและพันธมิตรของอิหร่าน ปล่อยจรวดมาเต็มท้องฟ้าประดุจห่าฝน อเมริกามีระบบป้องกันที่ยอดเยี่ยม ที่จะมอบให้กับอิสราเอลพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ที่เป็นทหารอเมริกัน และในที่สุดอเมริกาก็อนุมัติให้ส่งมอบอาวุธป้องกันน่านฟ้าที่เรียกว่า THAAD ให้พันธมิตรอิสราเอล เจ้าระบบป้องกันภัยทางอากาศชั้นเยี่ยมตัวนี้ จะช่วยปกป้องอิสราเอลจากการถูกโจมตีที่มาจากอิหร่าน ซึ่งอิหร่าน ประกาศทำสงครามเต็มรูปแบบ อาวุธชนิดนี้จะใช้กำลังพลราวหนึ่งร้อยคนในการปฏิบัติงาน ซึ่งประกอบไปด้วยเครื่องยิงขีปนาวุธที่ติดตั้งบนรถบรรทุกหกเครื่อง แต่ละเครื่องยิง จะมีเครื่องยิงสกัดกั้นขีปนาวุธอยู่แปดตัวพร้อมเรดาร์ที่มีประสิทธิภาพสูง สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด กระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือเพนตากอนประกาศว่าสหรัฐจะจัดส่งอุปกรณ์และทหารสำหรับระบบป้องกันการโจมตีทางอากาศให้กับอิสราเอลเพื่อรับมือกับอิหร่าน แม้ว่าทางการอิหร่านได้เตือนให้สหรัฐว่าอย่ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ ระบบที่เรียกกันว่า THAAD ย่อมาจาก Terminal High Altitude Area Defense System เป็นระบบยิงสกัดขีปนาวุธของฝ่ายศัตรูในบริเวณพิกัดตำแหน่งสูง ขณะที่ขีปนาวุธดังกล่าวกำลังกลับเข้าสู่ระยะสุดท้ายก่อนตกสู่เป้าหมาย ส่วนใหญ่แล้วจะใช้ยิงสกัดขีปนาวุธพิสัยใกล้และพิสัยกลาง เข้าใจง่ายๆว่ามันคือระบบจรวดสอยจรวดซึ่งอเมริกาเอาไปติดตั้งในเกาหลีใต้ ก่อให้เกิดปฏิกิริยาต่อต้านจากจีนอย่างที่สุด ระบบนี้อเมริกาพัฒนามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ และนำมาใช้ครั้งแรกในสงครามอ่าวระหว่างยุทธการ Desert Shield และ Desert Storm ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เพื่อเอาไว้ใช้ยิงสกัดขีปนาวุธสกัดของอิรัก จุดเด่นของ THAAD คือการไม่มีหัวรบ หลักการของขีปนาวุธชนิดนี้จะใช้พลังงานจลน์ หรือที่เรียกว่า kinetic energy กล่าวคือใช้วิธีการพุ่งชนเป้าหมายทำลาย ไอ ซี บี เอ็ม ที่ติดหัวรบได้ทุกชนิดอย่างปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นหัวรบเคมีหัวรบชีวภาพหรือหัวรบนิวเคลียร์ เพราะหัวรบเหล่านี้ จะไม่ถูกจุดชนวนให้ระเบิดกลางอากาศ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ THAAD คือขีดความสามารถในการทำลายล้าง ไอ ซี บี เอ็ม ทั้งแบบในชั้นบรรยากาศและนอกชั้นบรรยากาศของโลกนุ่น ระบบนี้ไม่เหมือนกับระบบ Patriot ที่ติดตั้งในเกาหลีใต้ ซึ่งมีพิสัยการยิงที่สั้นกว่า และเป็นระบบต่อต้านในชั้นบรรยากาศเท่านั้น เมื่อเทียบกันทั้งสองระบบแล้ว THAAD เป็นระบบต่อต้านขีปนาวุธที่ยืดหยุ่น และเข้าแทรกอยู่อีกขั้นหนึ่ง ตรงกลางระหว่างทั้งสองระบบ นอกจากนี้ ยังทำงานประสานกับระบบต่อต้านขีปนาวุธอื่นๆ เช่น Patriot หรือ Aegis ที่รับข้อมูลจากเรดาร์และข้อมูลจากศูนย์บัญชาการประสานงานทางยุทธการ แท่นยิง THAAD จะติดตั้งไว้บนรถเคลื่อนย้ายได้สะดวกรวดเร็ว มีความยืดหยุ่นตามสถานการณ์ หรือภาวะตึงเครียดที่เกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลก หวังผลได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากการยิงทดสอบ สิบเอ็ด ลูก สามารถทำลายเป้าหมายได้ทั้งหมด ในช่วงที่ผ่านมากองทัพสหรัฐนำ THAAD เข้าประจำการแล้วบนเกาะฮาวาย เพื่อป้องกันภัยคุกคามจาก ไอ ซี บี เอ็ม ของเกาหลีเหนือ ทั้งยังติดตั้งไว้บนเกาะกวมที่มีฐานทัพของสหรัฐอยู่ ซึ่งเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่เกาหลีเหนือเคยขู่เอาไว้ THAAD อาจจะไม่เป็นที่รับรู้ในบ้านเราในเมืองไทยเท่าไหร่นัก แต่ชาวเกาหลีทุกคนจำเป็นต้องรู้จักมันเป็นอย่างดี เพราะหากสงครามกับเกาหลีเหนือเกิดขึ้นเมื่อไหร่ มันคือความหวังของทุกคน อเมริกานำไปติดตั้งในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ ยู เอ อี ไปติดตั้งในโอมาน และที่เกาหลีใต้ไปติดตั้งที่เขตซองจู ใกล้กรุงโซลของเกาหลีใต้ ท่ามกลางเสียงคัดค้านของจีนและรัสเซีย รวมทั้งชาวเกาหลีใต้บางส่วน ที่เกรงว่าเมื่อมาติดตั้งตรงนี้ จะทำให้เสี่ยงตกเป็นเป้าการโจมตีจากเกาหลีเหนือมากขึ้น ขอย้ำว่า มีพิสัยยิงไกลถึง สองร้อย กิโลเมตร สามารถทำลายขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้ามได้ที่พิกัดความสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรจากพื้นดิน THAAD ถูกผลิตและติดตั้งโดยบริษัทล็อกฮีดมาร์ตินของอเมริกา แต่ละลูกหนักราว เก้าร้อย กิโลกรัม ความยาวประมาณ หกจุดหนึ่งเจ็ด เมตร เส้นผ่าศูนย์กลางของจรวด สามสิบสี่ เซนติเมตร ขณะนี้ได้ถูกส่งเข้าประจำการในอิสราเอลแล้วอย่างเร่งด่วน เพื่อป้องกันน่านฟ้าอิสราเอลจากคู่ต่อสู้ที่อยู่รอบทิศทาง ปู่แป๊ะฝากกดไลค์และแชร์ไปยังเพื่อนฝูง กดติดตาม ขอบคุณ สวัสดีครับ